นะคะ เนื้อหาการเรียนก็จะเกี่ยวข้องกับความหมายความสำคัญของข้อมูลทางการตลาดนะคะ แล้วก็ประเภทและแหล่งข้อมูลว่าเราเนี่ยสามารถหาแหล่งข้อมูลได้จากไหนบ้างนะคะ ทีนี้รายวิชาตัวนี้นะคะ เนื้อหามันเนี่ยจะต่อยอดแล้วก็เชื่อมโยงไปในปี 2 นะคะ ที่เราจะต้องทำในรายวิชาโครงงานนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะศึกษาเกี่ยวกับ กลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรนะคะ แล้วก็แหล่งข้อมูลนะคะ แล้วก็การประมวลผล การหาค่าสถิตินะคะ รวมไปถึง การนำเสนอนะคะ เมื่อเราประมวลผลแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำ มาเสนอรายงานในขั้นต่อไปนะคะ พูดง่ายๆก็คือมันก็จะต่อยอดในรายวิชาโครงงานนะคะ ถ้าเราเรียนเราศึกษาตัวนี้เราก็จะเข้าใจดีนะคะ ทีนี้เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันจะมี 8 หน่วยนะคะกฎระเบียบกติกานะคะ คะแนนก็จะตามเกณฑ์นะคะ เราจะมีคะแนนเก็บอยู่ 60 คะแนนนะคะ 60 คะแนน แล้วก็บวกกับสอบปลายภาคนะคะ อีก 20 แล้วก็จะมีคะแนนเก็บจิตวิสัยกิจกรรมอีก 20 คะแนนนะคะ ซึ่งรายละเอียดเนื้อหาต่างๆเนี่ยนะคะ ครูก็จะสอนนะคะ ในชั้นเรียน แล้วก็วันเสาร์ก็จะมีการวางงานวางคลิปวิดีโอนะคะ ก็ให้นักศึกษาศึกษาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะให้ดู คลิปวิดีโอต่อนะคะ ในเนื้อหาของหน่วยที่ 1 นะคะ